ครับสวัสดีครับเพื่อนสวัสดีวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะเพื่อนๆนะวันนี้นะโยก็จะมาแชร์นะเรื่องราวที่เมื่อวานนะครับพอดีโยมีประชุมนะกองทุนส่วนตัวนะครับผมที่ให้ทาง พี่ท่านหนึ่งเขาเป็นคนบริหารจัดการนะครับทีนี้เรื่องราวที่มาแชร์นี่บอกก่อนเลยนะครับก็เป็นเรื่องราวที่พี่เขาก็ก็คง copy content ของบางท่านนะแล้วโยก็มาแชร์มาเล่าให้ฟังนะครับไม่ใช่คอนเทนต์ที่พี่เขา create ขึ้นมาเองนะหรือคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาเองนะครับผมถ้าอ้างอิงใครแล้วใครทำคอนเทนต์นี้ก็ขอขอบพระคุณมากเลยนะครับอันนี้โยเอาคอนเทนต์ของท่านเนี่ยมานำเสนอให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับโอเคเริ่มเลยนะครับผมคือ ต้องบอกก่อนเลยครับว่าประชุมกองทุนช่วงนี้มันจะมีเรื่องความผันผวนหลายอย่างเพื่อนๆเพราะว่า ตลาดบ้านเราอ่ะมันก็มีความที่ไม่ค่อยที่จะเสถียรนะแล้วก็การคาดการณ์หรือการคาดคะเนอะไรบางอย่างช่วงนี้มันทำได้ค่อนข้างยากนะครับผมโอเคครับเรื่องราวที่เขามาแชร์เนี่ยก็เขามาแชร์นะเกี่ยวกับให้เราพิจารณาในการลงทุนอะไรบางอย่างนะครับผมเป็นเรื่องราวที่เป็นการวิจัยครับเขาเซตสมมติฐานแล้วก็สถานการณ์เนี่ยอของตัว งานวิจัยเนี่ย เป็นสาม ประเภทนะสามกล่องการทดลองนะโดยแต่ละกล่องนะครับก็จะเอาหนูนะครับเข้าไปอยู่ในกล่องนั้นนะครับผมหนูกล่องแรกเนี่ย เราจะให้มันเรียนรู้ว่ามันกดปุ่มปึ๊ก แล้วอาหารมันลงมาให้กินโอเคหนูกล่องที่สองเนี่ยให้มันกดปึ๊กแล้วอาหารไม่มีเลย หนูกล่องที่สามเนี่ยให้มันกดปึ๊ก มีบ้างไม่มีบ้างอาจจะกดสามครั้งมากดอีกสิบครั้งมากดอีกยี่สิบครั้งมาหรือกดยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองมาติดๆกันคือเป็นแรนดอมหรือว่าเป็นลักษณะสุ่ม เรามาดูพฤติกรรมกันเขาให้สมมติฐานว่ากล่องแรกเนี่ยเรารู้อยู่เลย มันกดมันก็ได้กินมันจะโอ้มันอ้วนทีเลยนะเหมือนคนมีอาจจะกิน <laughs> อ่าพอมันกดมันกินพอมันอิ่มปุ๊บมันไปทำกิจวัตรอย่างอื่นครับตามหลัก อ่าสัตว์พื้นฐานเลยนะกินอยู่หลับนอนนะผสมพันธุ์อะไรก็ว่าไป กล่องที่สองครับพอมันเรียนรู้ว่ามันกดแล้วมันไม่ได้กิน มันก็ไม่กดแล้ว <laughs> มันก็ไปทำกิจวัตรอย่างอื่นนะครับตามอย่างที่บอกไปเลยครับตามสัตว์พื้นฐานเลยที่มันทำนะครับ แล้วก็สมมติฐานอันที่สามที่ก่อนที่เขาจะ รู้ผลการทดลองเนี่ยนะครับหรือสังเกตผลการทดลองเนี่ยเขาก็ดูว่าเอ๊ะสมมติฐานจะเป็นยังไง เขาคิดว่าไอ้ไอ้ไอ้กล่องที่สามเนี่ยมันไม่น่าจะต่างจากกล่องที่สอง คือตอนแรกๆมันมาพอมันกดเริ่มไปสมมติกดสักครั้งแรกมาเว้นไปสามครั้งอาจจะมาแล้วเราให้มันเว้นไปเยอะๆอาจจะสิบยี่สิบครั้งไอ้ช่วงจังหวะเนี้ยเขาคิดว่ามันน่าจะเหมือนกล่องที่สองคือมันไม่น่าเล่นแล้วมันไม่น่ากดแล้วนะครับผมที่ไหนได้ครับเพื่อนๆพอเราเอามาทดลองเนี่ยไอ้กล่องที่หนึ่งกล่องที่สองเนี่ยเหมือนกับสมมติฐานที่ทางนักวิจัยเขาตั้งไว้แต่กล่องที่สามเนี่ย ผิดคาดเลยครับมันไม่ใช่ว่ามันละเลยนะไม่ใช่ว่ามันถอดใจนะมันกลายว่ามันกด มันไม่สนกิจกรรมในชีวิตมันเลย กิจกรรมพื้นฐานในชีวิตในการดำรงชีพของมันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำกิจวัตรปัจจัยสี่อะไรต่างๆหรือการผสมพันธุ์อะไรมันไม่สนใจเลยมันสนใจ มันกดอย่างเดียวนะครับบางตัวนี่เขาบอกว่ามัน ท้องอยู่กำลังคลอดลูกอ่ะมันจิลูกอยู่กำลังคลอดออกมาต้องกดอยู่เลยคือ มันเป็นการเล้าให้มันกดตลอดเวลานะครับอันนี้ก็เออก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับก็เป็นมุมมองหนึ่งนะที่โยก็รู้สึกว่ามันก็มันก็เออมันก็มาสามารถมาใช้ได้ในการพิจารณาธุรกิจอะไรบางอย่างนะครับผม ก็วันนี้ก็มาแชร์เรื่องราวประมาณนี้ครับให้เพื่อนๆเพื่อนๆก็ลองอ่าคิดพิจารณาดูนะแล้วหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับในการดำเนินชีวิตหรือว่าในการทำธุรกิจของเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆสวัสดีครับ